ช่วงนี้เราจะจัดการดูแลบ้านเอง ก็อยากให้พี่อุไรไปพักผ่อน เฮ้ยข้างในยังไม่สุกอ่ะ
อันนี้พี่จะทำอะไรอ่ะ
กำลังจะไดให้สลัดมันแห้ง อร่อยไหมอ่ะ Baby please come look พี่ตื่นก่อนสิ ลา มาดูนี่ ชิมสิ ชิมหน่อยชิมหน่อยอร่อยไหมอ่ะ อร่อยไหมอ่ะ ใช่ไหม Really good อืม เนาะ
ยังไม่ค่อยเข้าเลย
อยู่ชิมสลัดหน่อยไหม
เคี้ยวไม่หมดเลย อืม มันเป็นสูตรที่ healthy ไม่ค่อยมีน้ำมัน
อย่าไปบอกพี่โอ๊ตนะว่ามันเยอะอะ
น้ำมันมันหายไปจากเนื้อแซลมอนเลยอ่ะ นี่มันเป็นสูตรอะไรอ่ะ
อยู่ลองทายซิว่าไอ ไอไดมันยังไงไอใช้แบบความร้อนที่หนึ่งอ่ะ
ความร้อนด้วย
ใช่
โอ้โห
มันอาจจะดูชืดๆหน่อยแต่ว่ามันก็ออกมา
นึกว่าใช้ลมเฉยๆก็เก่งแล้ว
ไม่ใช่ลม ใช้ความร้อนหนึ่งที่รักอย่างที่บอกว่าใครดูอยู่เนี่ยห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด เพราะว่าจะจด
ลอกได้
ลิขสิทธิ์
ลอกได้ลอกได้แต่อย่าลอก
It's so it's so bad. It's so bad.
I'm kidding. It's actually I like um
Maybe it's too dry.
ไม่เคยรู้ว่าการทำงานบ้านเหนื่อยขนาดนี้
เนาะ
นี่ขนาดเราทำไปนิดเดียวเองนะ
ตอนนี้น้องๆทีมงานก็กลับบ้านกันไปแล้วนะครับเหนื่อยไหมที่รักวันนี้
ไม่รู้ทำไมเหนื่อยขนาดนี้
ไอ้ก็เพลียมากเลยเนี่ย เดี๋ยวเราเข้านอนก่อนนะครับ เช้านี้เราไม่มีพี่อุไรแล้วครับ
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว
พี่ดูนี่สิพี่เลยทำไว้ให้อ่ะ
ว้าว อ้าว
พี่เลยทำ
พี่อุไรน่ารักอ่ะ
พี่เลยทำเผื่อไว้ให้อ่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่พี่อุไรทำแต่เขาไม่รู้
ใช่ค่ะ ถ้าเขาทำเองอาจจะจะเอามะนาวมาบีบใส่อย่างนี้เลย มันก็คงจะมีกากมีอะไรมีเม็ดมีอะไรประมาณนั้น
เป๊ะ เป๊ะของ พี่อุไร
ให้เป็นน้ำแข็งเลยอะยู ทุกวันนี้เราใส่แหวนนะครับ เพื่อจะเช็คค่าเฉลี่ยการนอนของเราว่าทุกคืนเนี่ยเรานอนหลับลึกไหมเรานอนดีไหมคุณภาพของการนอนเป็นยังไงแล้วก็คะแนนของการนอนคือเท่าไหร่ โอ๊ตได้แปดสิบเก้าคะแนนที่รัก
คะแนนอยู่สูงมากเลย
แปดสิบเก้าคะแนน
อุ้ยเมื่อคืนได้เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกคะแนน
สำหรับโอ๊ตดีมากเพราะว่าปกติได้ไม่ถึงหกสิบคือหกสิบกว่าหมดเลยเป็นหนแรกที่ ตื่นรู้สึกเลยว่าสบายใจแบบนอนดีอะทำกาแฟยังครับ
ยังไม่ได้ทำยอเลยไหม ปั่นจักรยาน แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำความสะอาดบ้านไอ้ยา โอ้โหเมื่อคืนนี้พายุเข้าเลยฮะอืมเตียงเดี๋ยวต้องจัดเตียงซะหน่อย ปั่นจักรยานก่อน
A few moments later.
ปั่นจักรยานเสร็จแล้วนะครับให้ปั่นฟูฟูฟูโอเครู้สึกว่าได้เวลาที่ทีมงานจะมา เช็คกันมายังนี่ไงบอกเลยบอกแล้วมั่นใจว่ายืนรออยู่แน่นอน ฮัลโหล
สวัสดี
ไม่เห็นมีปัญหาเลยเลยไม่มีแม่บ้านอยู่ก็ยังอยู่ได้สบายมาก
แต่ก็อยากมีแม่บ้านอยู่ไหมหรือว่าไม่อยากมีแล้ว
อยากโทรตามแม่บ้านอย่างนี้เลยอยากโทรตามแม่บ้านอย่างนี้เลย
โอเคค่ะเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวทำงานบ้านกันเนาะ
นี่อาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อย ถึงเวลาที่เราจะต้องทำน้ำปั่นในตอนเช้า ไม่ได้เป็นเรื่องยากอะไรเลยนะครับ โอ๊ตกำลังออกกำลังกายอยู่ตอนนี้น่าจะเสร็จอีกประมาณสิบนาทีเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ทำน้ำปั่นมาเซอร์ไพรส์โอ๊ตน้ำยี่สิบเจ็ดวินมสิบสองวิ แล้วก็โยเกิร์ตสองช้อนหนึ่งแล้วกัน
ปกติไม่ถึงนะครับ
ก็เขาเขียนว่าหนึ่งสกู๊ปอะหรือว่าเราเอาสองเอ้ยยังไงเนี่ยจะมาตกลงจะช่วยไหมมาทำเองเลย อ่ะตามใจให้ก็ได้
ไม่ได้
โอ้ Too much. There's too much scoop in it. ของโอ๊ตก็จะใส่ให้โอ๊ตขึ้นมาดีกว่าจะได้ให้เขาสั่ง ไม่อยากพลาดเดี๋ยวเขาจะกินไม่อร่อยแล้วเขาจะหงุดหงิด ฮัลโหลที่รักอยากปั่นเองแล้ว
Hi
เห็นว่าไม่ได้นอนนอนดึกมาหลายวันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คิดว่ามีการแบบว่าผลกระทบในการแบบทำงานบ้านเลยทำให้เราหลับลึกมากกว่านี้ไหมคะ
เป็นไปได้ เดี๋ยวเราทำเองครับขอบคุณครับ
โอเค อ๋อเขาต้องสกอตเทป เทป สกอตเทปพี่เวลาเวลาเขา ทำเตียงเนี่ยเวลาเขาทำความสะอาดเขาก็จะมีสกอตเทป
ใช้คอเทปใหญ่
ทำมือแต่สกอตเทปใหญ่ของพี่เวลาหาไม่เจอไม่ชอบเก็บไว้ไหนก็เลยใช้สกอตเทปของเราเอง จะเอาพวก ไรฝุ่นต่างๆออกจากเตียง
นอนกี่คนครับเนี่ยทำไมหมอนเยอะจัง
นอนสองคน แต่คนหนึ่งจะต้องใช้หมอนคนละสองใบสามใบ หมอนใบนี้เป็นความลับมันสุดยอดของวู้ดดี้
ไม่สามารถเล่าได้เหรอ
นอน ไม่อยากบอกนอนปุ๊บหลับปั๊บ
บอกไม่ได้จริงๆเห
เล่าแล้วเนี่ย
ไม่บอก
รอคะ
เป็นความลับเฉพาะของวอดอ
นี่คุมหมอนอย่างนี้เลยเหรอคะพี่วูดดี้
ฮะ
คุมหมอนอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่มั้ง
หมอนเป๊ะผ้าปูที่นอนเป๊ะ
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
เย้โอ๊ตเห็นคงดีใจว่าเราทำเตียงให้โอ๊ตนี่ทำคนเดียวนะฮะ
ฮัลโหลน่ารักจังเลยอ่ะ
Hey I did this by myself.
เก่งมากเลยอ่ะ ผ้าคลุมฝุ่นเหมือนคลุมเฟอร์นิเจอร์ตั้งใจให้ลอย
ที่รักอยู่ซักเป็นใช่ไหมผ้าเนี่ย
เอ้า you ชวนอะไรแล้ว you ทำไม่เป็นเหรอ So
ดูเรียนไหนเครื่องซักผ้าครับไหนเครื่องซักผ้ามีสองตู้
ไม่เป็นละ
อันเนี้ย เครื่องอบ อันนี้ เครื่องซักผ้าแน่นอน ถูกไหมที่รัก
บราโว
แล้วจะเทใส่นี่เลยเหรอที่รัก
Yeah
ตกลงนี่มันเรียกว่าน้ำยาซักผ้าหรือน้ำยาปรับผ้านุ่มอะ
ซักผ้า
แล้วมันอันเดียวกันปะ
No
อ่าอันนี้แฟบอันนี้แฟบน้ำใส่ช่องนี้
อันนี้ แฟบน้ำช่องซ้าย
อ่าแล้วก็อันนี้ช่องปรับผ้านุ่ม
ช่อง พนม
อันนี้เทลงไป
ช่องกลางช่องกลาง
มันมีสามร่องอ่ะยูรู้ได้ไงนั้นอ่ะ
I'm trying.
ฮะ ยูใส่กันไปสองช่องเลยเห รอ
Oh no, this is comforter. อันนี้คือผ้านุ่มนี่หว่าตักออกเลยใช้ช้อนก็ได้ที่รัก
มาแล้วมาแล้วช้อนมาแล้ว
คิดว่าอาจจะทำเสร็จไหมเนี่ย
ได้สิ
ผ้านุ่มนี่ผ้านุ่ม
อ่าแล้วยูก็กด start ทางขวาต้องเปลี่ยนอุณหภูมิป่ะ
ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนเดี๋ยวงงโอ้ยเชี่ย
Program started.
ชั่วโมงหนึ่งเสร็จ
มัน
เนี่ยเห็นไหมดีตอนเช้า
จะเที่ยงแล้ว มาขัดเลยตอนนี้ เป็นครั้งแรกในการซักเสื้อผ้าเองในรอบจำไม่ได้ว่าครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คิดว่าเสื้อผ้าจะสะอาดไหมมันต้องสะอาดสิ ก็ใส่ไปในเครื่องซักผ้ามันจะไม่สะอาดได้ไงตั้งใจซักมากเลยนะเครื่องปั่นเนี่ยคิดถึงพี่อุไรมากคิดถึงพี่อุไรมาก
One hour later.
หอมไหม หอมไหม
หอมไหมหอมสิรัก หอมมาก
ไม่บ่นเนาะ
ยูไอรู้สึกว่าการ ซักผ้า มันเป็นการบำบัดอย่างหนึ่งเหมือนกันเนาะ
ต้องต้องทำเรื่อยๆไม่ใช่หยุด
อ๋อโอเค
ทำไมพอต้องเป็นเกี่ยวกับแบบทำงานไม่ช้าเลย
ไอว่าไอใส่ใจ ไม่ใช่เลยหรอกไอใส่ใจ อ้าวเสร็จแล้ว เก่งมากเลย
เหนือไป เหนือไป
สวัสดี ค่ะมาแล้ว
คิดถึงพี่อะไรมากกว่า
พี่อุไร
เหนื่อยเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อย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 ทำหมดเลยซักผ้าเก็บเตียง
ไม่เหนื่อย
โอ้
ถูบ้านเมื่อกี้ยังดูดฝุ่นอยู่เลย
เก่งมากเยี่ยมมากค่ะ
เหนื่อยมาก
โอ
เยี่ยมมากโอ
พี่ไรเหนื่อยมา
้พี่อุไร
้
ก
ตั้งแต่พี่อุไรไม่อยู่แล้วเราทำกันเองอ่ะเห็นว่างานพี่อุไรอ่ะ หนักมากทุกวันแล้วเราก็ขอขอบคุณพี่อุไรที่ ที่อยู่กับเราดูแลพวกเราเหมือนแม่เหมือนพี่
ค่ะ
ใส่ใจทุกรายละเอียดแล้วเราเพิ่งรู้ตัวว่าโหเราทำให้บ้านแบบรกหรือขยะเยอะมากเลยบางทีมันแบบแค่เก็บของตัวเองนี่มันก็เหนื่อยมากแล้วมันเครียดมากเลยพี่อุไรแต่พี่อุไรทำได้ดีและพี่อุไรทำได้เป๊ะมากแล้วขอขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ระหว่างที่พี่อุไรไม่อยู่อ่ะแล้วผมก็ทำความสะอาดบ้านใช่ป่ะ
ค่ะ ค่ะ
ผมนึกถึงแบบมันเป็นภาพที่ผมเห็นมาหลายปีแล้วอ่ะแล้วผมเห็นพี่แบบทำกับข้าวแล้วพี่ก็แบบทำอะไรบางอย่างแล้วรู้สึกเรารู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเราอยากให้ชีวิตพี่อุไรดีขึ้นกับสิ่งสิ่งนี้เราก็เลยมีเซอร์ไพรส์ให้พี่อุไร
สวย
สองสาม
โอ้ ขอบคุณ
ได้ได้ดูจอใหญ่
จะได้ดู
นี่ค่ะ
ๆได้ดูใหญ่
YouTube ใหญ่ๆเลย
จะได้จะได้ดูทีดูละครใช่ไหมคะ
ๆใช่ใช่
ใช่
คุณนะคะ
เย
ขอบคุณค่ะ
้ ดีไหมดีไหม
ได้ดูสบายๆหน่อย
จะใช้มันทุกวันไหมพี่อุไร
กับพี่ก็เปิดทุกวัน
ขอบคุณนะครับพี่อุไร
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เย
ค่ะ
้
รักค่ะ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 
ไม่ให้ไปไหนแล้วไม่ให้ไปไหนแล้วห้ามไปไหนแล้ว
รักค่ะ ค่ะไม่ไปไหนค่ะ
สำเร็จแล้วนะครับในการลองใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีพี่อุไรไม่มีแม่บ้านนะครับในช่วงหนึ่งของชีวิตครั้งหน้าจะให้วู้ดดี้กับโอ๊ตไปลองทำอะไรแปลกใหม่ฝากคอมเมนต์มาหน่อยนะครับจริงๆไม่ต้องแปลกใหม่ก็ได้เอาเรื่องง่ายๆที่คิดว่าวู้ดดี้กับโอ๊ตไม่น่าจะทำได้คอมเมนต์มาหน่อยนะครับฝากไลค์ฝากคอมเมนต์ฝากแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ
เราพร้อม
มือใหม่หัด vlog ครับ